ห้องน้ำสะอาดมากเลยค่ะ ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ
เออหนูเห็นไหมลูกว่าคุณป้าเนี่ยเขามาช่วยทำความสะอาดอยู่ทุกวันเลยดังนั้นเราต้องเป็นไงคะ
รักษาความสะอาด
โอเคค่ะ
ก็โรงเรียนเรามีแม่บ้านคอยทำความสะอาดห้องน้ำตลอดค่ะทำให้พวกเราใช้ห้องน้ำได้อย่างมีความสุขค่ะ แล้วก็ห้องน้ำสะอาดมากๆค่ะ
วันนี้เราก็จะมานำเสนอห้องน้ำโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศเพชรบุรีค่ะ และอันนี้ก็คือห้องน้ำส่วนหนึ่งของโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศของเพชรบุรีนะคะ เราจะพาเข้ามาดูข้างในกันค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ ส่วนหนึ่งที่หนูชอบเลยก็คือบรรยากาศร่มรื่นและโปร่งสบายมากเลยค่ะ
แล้วก็มีพัดลมด้วยนะคะ
แล้วก็ ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีกระจกเยอะมาก แล้วก็มีกระดาษห่อผ้าอนามัย แล้วก็เจลล้างมือให้ล้างมือกันแบบนี้เลยนะคะ
ห้องน้ำเราจะไม่ได้ใหม่นะคะ แต่ห้องน้ำเราสะอาดสุขาดีมีความสุขค่ะ
วันนี้เราก็จะมาอีกอาคารหนึ่งที่เป็นห้องน้ำชายนะครับ
ตามไปครับ
อันนี้ก็คือห้องน้ำของโรงเรียนเรานะครับ อันนี้คืออาคารตึกแปดมีความเล็กนิดหนึ่งแต่ว่าสามารถใช้ได้สะดวกสบายและก็สะอาดครับ
อันนี้มีที่เจลสำหรับล้างมือด้วยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีทิชชู่ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมาเติมเพิ่มใช่ครับ แล้วก็ห้องน้ำก็
ห้องน้ำมีทั้งหมดสามห้องด้วยกัน
สะอาด ใช่แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยครับ
มีไฟที่สว่างเพียงพอสำหรับการใช้ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็สามารถไม่โดนแดดไม่โดนฝน เพราะว่าตรงนี้เป็นอาคารตึกแปดอยู่ในอาคารตึกแปดครับ
เป็น ตึกที่ใช้ในการเรียนแล้วถ้าเด็กสามถ้าเด็กอยากเข้าน้ำสามารถลงเข้ามาได้เลย
ใช่ครับสะดวกสบายที่สุดแล้วครับ จากที่เราไปเยี่ยมชมหลาย ๆ ห้องน้ำและอาคารมานะครับ จะเห็นได้ว่าโรงเรียนเรานั้นมีความขนาดห้องน้ำเล็กและใหญ่แตกต่างกัน แต่อย่างน้อยห้องรับห้องน้ำโรงเรียนเรานั้นมีความสะอาดและถูกสุขลักษณะอย่างถูกต้องนะครับ
ภายในห้องน้ำของเรานะคะ ก็จะมีพัดลมที่กระดาษห่อผ้าอนามัยนะคะ และยังมีเจลล้างมือด้วยนะคะ
อย่างที่สโลแกนบอกว่า
สุขาดีมีความสุข
สุขาดีมีความสุข
สวัสดีครับ โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรี ในโครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีได้จัดสุขาให้พอเพียงกับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนเบญจมเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรี โดยให้ถูกสุขลักษณะ มีเจลล้างมือ มีผ้ากระดาษห่อผ้าอนามัยให้กับนักเรียนห้องน้ำหญิงนะครับ แล้วห้องน้ำก็จะดูแลทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ ให้จำนวนเพียงพอกับความต้องการของนักเรียนครับ